เห็ดซาฟานีหรือว่าซองกันในฝรั่งเศสพี่น้องเด้อมาเด้อซอยตัดขาเห็ดล่างเห็ดแน่จ้า ลูกสาวไปเก็บมาจ้า มาพี่น้องมา สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีรอบดึกพี่น้องจ้ามาเด้อ ซอยตัดล่างเห็ดแน่ค่ะ ทุกคน <laughs> พูดมึงเนี่ย <laughs> ลูกสาวไปเก็บเห็ดมาก็เลยต้องล่างพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ดึกเลยเด้5 ทุ่มแล้วมึงต้องเห็ดจ้า นั่นละมึงดูว่าอู้งามสอนบ่พี่น้อง เห็ดแครอทหรือว่าเห็ด อย่างซาฟานีเนาะอันนี้ก็ตัวดอกนี่เปิดเจออยู่ว่ะต้องล่างแต่มันมีดินพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อ ได้หลายคัก ได้หอดอันชีโคนพี่น้องพวกเจ้าหูจักเห็ดชีโคนบ่นี่ดอกงี้ๆเลยจ้ะ ชีโคนจ้ะชีโคนหูจักบ่จ้ะ นี่ดอกนี่แหละทั้งอันอื่นเขาอัน ได้หลาย ลูกสาวไปหาได้บ่ได้สองดอกพี่น้องจ้ะ หอมหอมเห็ดอันนี้ก็แซ่บเอามาตัดขาก่อนจ้ะทุกคน ตัดขาแล้วก็ล่าง ขัวไว้อู้งามแท้วะ งามมากเลยพี่น้อง เดิมเด้อ <laughs> นี่แหละคนนักกินเห็ดดอกเดียวแจมอิ่ม แจวอิ่มเลยนะคะ อุ้ยนี่เปิดเจออยู่ มือยายศิริพร ใหญ่ก็มืออีกพุ่นล่ะเอ้ยคักแท้วะ เด้อหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ ขอทาอยู่เด้อจะเด้อได้ย้อนอยู่นางก็ได้ ตัดกะสิล่าง ตัดกะสิล่างขัวไว้พี่น้องเอ้ย เดิมเด้อ เมื่อเนียนเพิ่นอยู่บ้านก็เลยบอกว่าให้ไปหาเห็ดกับอันหมู่เพิ่นสั่นก็เลยโทรบอก เพิ่นพี่น้องจ้ะ เลยมาหาไป ได้ย้อนแม่เนี่ยไปเฮ็ดงาน พระมารดาไปทำงาน ลูกก็ไปหาเห็ด คักบอกพวกเจ้าว่า ตัดแล้วค่อยตัดออก อันใดมันแมงก็บอกพี่น้องจ้ะ นางไปหานางก็บ่ได้ตัดขาตัดแข้งดอกเฮ็ดบ่เป็น ต้องให้แม่มาทำเองนะคะ เป็นสิละ ดีแล้วมีเห็ดกินพี่น้องเอ้ย ปะ ดอกงามๆมีแต่ดอกงามๆได้เยอะอยู่ โอ้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเนาะค่ะเนาะ ล้างแล้วค่อยมาปาดออกอีกเทียนหนึ่ง เรียกเอาคันมันแมงก็บ่เอา ถ้ามันแมงก็ไม่เอานะคะ ทุกคน เพราะว่าเห็ดเขามันหลาย เลือกกินเอา เอาเปาะเอเปีย เอาหัก <laughs> แข็งเป๊กเลย แข็งเป๊กเลยจ้า สะออนบ่พี่น้อง ละหาเก็บเห็ดไว้กิน <laughs> กลับเมืองไทยกลับมาก็ได้กินเห็ดก็มีเห็ดให้กินเป็นปี มันบอกเจ้าว่า ไปเจอไปจี ไปเจอไปจี <laughs> ดู แนวแซ่บ ซุปก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง สำหรับคนชอบเห็ดนะคะ ลูกสาวเก็บเห็ดเป็นเด้อพี่น้องจ้าตั้งแต่มาเหยียบฝรั่งเศสยายศิริพรหัดให้ ตั้งแต่แก่มาแต่อายุ8 ขวบย่าง9 ขวบพุ่น พาเก็บเห็ดรู้ยัง เก็บเป็นเบิด <laughs> เก็บเป็นเบิดจ้ะทุกคน ลูกสาวค่อยฝึกง่าย นี่แหละ ต้องฝึกอบรม ไปทางใดมันก็สิบ่อดตายแม่นบ่ เห็ดชีคนได้สองดอก คนอื่นทั้งอันอังกฤษเนี่ยเพิ่นได้หลายพี่น้องเห็ดอันเนี้ย งาม ตัดขาเร็วๆเขาก็ เตรียมมา อันนี้ก่อนเดี๋ยวเอาถุงกลับถุงก่อนพี่น้องให้เป็นถุงขยะ แป๊บนึงนะคะ ตัดออกอีก ตัดออกอีกนะคะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวตัดขา นี่ไม่ตัดแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ตัดแบบว่าผ่าออก ผ่าออกแบบนี้เด้อค่ะเด้อผ่าออกแบบนี้คันมันแมงก็บ่เอานะคะ นี่คือการทำความสะอาดเห็ด ถ้ามันแมงเราก็ไม่เอานะคะ ปาดถิ่มเลยพี่น้อง เห็ดบ่อึด บ่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียดายนะคะทุกคน เอาแต่เนี้ยมันบ่แมงคันแมงก็บ่เอา จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดอยู่เมืองนอกเขาบ่กินดอกพี่น้องคันมีอันอิหยังดำๆจังซี้ปาดออกเบิด มันเหลือตั้งแต่ที่มันกินได้ พวกที่มันแมงๆก็ไม่เอา ปาดทิ่มเบิดนี่ เป็นสิจังซี่เอาเขาก็ล้างง่าย เอาพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแล้วค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ไปส่ำนี้ล่ะ ตัดก่อนเสียเวลา